เขากำลังเป็นที่สนอกสนใจของหลายๆคนนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักเขาให้ดีขึ้นนะครับเขาคือใครมาจากไหนเขาเป็นใครอะไรอย่างจะไหนนะครับมารู้จักกันนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำชื่อนิดนึงนะครับให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนิดนึงนะครับ
ครับชื่อต่อครับชื่อจริงชื่อตระกูลอุทกครับ
อืมชื่อชื่อเล่นต่อ
ครับ
ชื่อจริงว่า
ตระกูลอุทกครับ
ตระกูลอุทก
ใช่ครับ
ครับผมอ๋อ ต่อตระกูลอุทกเนี่ยพูดง่ายๆก็คือต่อตระกูลอุทกได้เลยนะครับผมเห็นว่าชอบเพื่อชีวิตมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
อืม เป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กเลย
ครับอยู่ในสายเลือด
ชอบ อยู่ในสายเลือด อ่าตระกูลอุทกนี่ได้มาจากไหนฮะ
ก็คือคนที่ตั้งให้เป็นพ่อครับพ่อตั้งให้ชื่อตระกูลอุทกก็
อืม
รวมกันเป็นต่อตระกูลอุทกเพื่อต่อสืบสืบสกุลอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นอะไรกับอ่าน้าหว่องนะครับผม
ผมเป็นหลานครับ
อ๋อเป็น
ผมสนิทชิดเชื้อกันโดยใช้ปู่หลานแต่ถ้านับตามศักดิ์ตามศักดิ์ญาติจริงๆผมเป็นเหลน
อ๋อ เป็น เป็นเหลนนะครับผมก็พูดง่ายๆคือไม่ให้ลืม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ให้ชอบแนวทางเพื่อชีวิตที่ปู่หรืออะไรได้ดำเนินการมานะครับผมแล้วก็ได้มาสืบสานให้กับลูกกับหลานกับเหลนต่อไปนะครับผม
ปู่ ครับ ครับ
ดูยังหนุ่มๆอยู่เลยโทษนะฮะบอกท่านผู้ชมได้ไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ตอนนี้อายุยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปีเรียนอยู่หรือว่าจบแล้วครับผม
เพิ่งเพิ่งเรียนจบเมื่อต้นปีครับ
เพิ่งจบเมื่อต้นปี
ครับ
จบสาขาไหนฮะ
จบวิศวกรรมครับวิศวกรรมและเทคโนโลยีครับ
อืมที่ไหนฮะ
เอกเอกอิเล็กทรอนิกส์ครับจากราชมงคลนครราชสีมาครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับผมจบมาหมาดๆเลย
ครับใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
อ่า เห็นว่าวันก่อนเนี่ยไปออกรายการทีวี
ครับ
Song of Frame
ครับ
อ่าหนึ่งในสี่อ่าเพลงคู่สยามนะครับผมก็ออก
เพลงคู่สยาม ครับ
อ่าคู่กับใครที่ไหนยังไงฮะ
เอ่อออกเทปน้าหมูพงเทพกระดลชำนาญครับ
อืมได้ไปร้องกับรุ่นใหญ่เลยเป็นยังไงครับ
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นโอ้โหแต่นอนเต้นนะคงลำบากนะท่านผู้ชม <laughs> นอนเต้นกระเดวกระเดวเนี่ยจะบ้าแล้วกะละมังนะครับผมอ่าได้ร้องเพลงอะไรฮะร่วมร้องเพลงอะไรกัน
ได้ร้องลมลำเพยครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน
รมลำ
คำกล่าวลาเข้มแข็งขวัญโรยอ่อนเรี่ยวแรงหลังรินล่ำลาคลาเนินจากก็เจ็บ
ปกติ
อยู่ก็จำเจจึงไปเพื่อไถ่ถามถึงห่วงหากันอีกสักคน เมื่อมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไต่แสงดาวกับใครกี่คนไปเพื่อจะหลุดพ้นหรือตั้งใจไปเหงา
แล้วก็ได้ร้องเพลงน้ำตาหอยทากกับพี่หนูมิเตอร์ครับเป็นการ rearrange เพลงเป็นแนว อี ดี เอ็ม ครับ
ยังไงอ่าปกติน้ำตาหอยทากอ่ามันก็ร้องปกติก็อีกแบบหนึ่ง
ครับเป็นจังหวะสามช่า
อ๋อจังหวะสามช่า
ไทยๆครับ
อืม
แต่คราวนี้ไปร้องออกรายการคือทางรายการได้ rearrange ครับแนวดนตรีให้เป็น อี ดี เอ็ม
อืม
ครับ
คำว่า อี ดี เอ็ม มันคืออะไรผมก็ยังงงต่อ
ก็ อีดี เอ็ม E ก็คือ Electronic Electric ครับ Electric
อ๋อ
Dance Music Electric Dance Music เป็น อี ดี เอ็มครับ
อ๋ออี ดี เอ็ม
ครับ
จังหวะเร็วขึ้นหรือยังไงฮะ
ก็เป็นสมัยใหม่ครับจังหวะแบบดีเจประมาณนี้ฮะเหมือนในผับในอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
สัมผัสอ่อนนิ่มไม่อิ่มไม่หิวพร่ำเพ้อรำพัน
เพ้อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอเพ้อรำพันตรงนี้ตรงนั้นนักหนาเพ้อรำพันไปต่างๆนานา นาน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 นาอยู่นานสองนาน
เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้เธอไม่เข้าใจร้องไห้เพราะใจต้องการได้รักมาครองให้ยั่งยืนนานจึงหวั่นจึงไหวเพราะใจหมายปอง
คืนเงียบเหงาแสงดาวบ่ายเบียงได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง
เห็นน้ำตาหอยทากลังน้องเมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย
เอ่อวันนี้ก็เลยในฐานะที่น้องต่อมาตรงนี้แล้ว
ครับ
อยากจะให้โชว์เพลงสักเพลงหนึ่งนะครับผม
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับเอาเอาเป็นเพลงตัวเอง
อ่า ได้ได้ครับเพลงตัวเองหรือเพลงใครก็ได้ครับผมเพลงตัวเองจะดีกว่านะครับไม่ติดลิขสิทธิ์
ได้ได้โอเคครับ ได้ครับ จะดีครับ
<laughs>
อันนี้เป็นเพลง
เพราะมากเลยเออยังครับยัง
ยังครับ <laughs> เพิ่งเพิ่งยังไม่ได้เป็น mastering ครับแต่ว่าคร่าวๆไว้ว่าจะทำเร็วๆนี้
อืม ครับผมอ๋อ
ชื่อเพลงฉันพร่ำครับ
ฉันพร่ำ
พร่ำเหมือนพร่ำเพ้อ
อ๋อ
บรรยากาศประมาณนั่งจิบกาแฟตอนเช้าครับ
อืมทำไมไอตอนพร่ำทำไมต้องหันหน้ามามองทางผมเลยฉันพร่ำ
ลองฟังดูครับ
อ่าครับ
กลางคืนใช่ไหม ทำไมไก่มันขัน นี่มันตีสามหรือตีสี่ นั่งอยู่บ้านนกดาวมีทิวาและราตรี ไม่มีแม้เงาคนดีดังใครเขา บางคืนก็หาวนั่งมองดาวบนฟ้า เห็นเมฆาคล้อยต่ำ เจ้าดาวประจำเมืองส่องแสงมาแนะนำ ขอเป็นเพื่อนค่ำคืนได้ไหม อรุณรุ่งแล้วโอฟ้ากระจ่าง เห็นเจ้าหยดน้ำค้างเกาะใบไม้ ตะวันขึ้นแล้วตรงเส้นขอบฟ้าไกล หอมกลิ่นฟางควันไฟยามเช้า จิบกาแฟไหมเป็นไงเจ้าหมาน้อย อุตส่าห์เฝ้าคอยเป็นเพื่อนใจ หมดน้ำชาแก้วนี้เห็นทีต้องพักกาย ขอบคุณที่นั่งฟังฉันร้องเพล
อืมโอ้สุดยอดครับโอ้
ง
สุดยอดไพเราะเสนาะเทียนทองมากเลยครับผม จับบ้าแล้วกันมา
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้นี่แล้วก็มีอ่าแนวหลังจากนี่เพลงตัวเองแต่งไว้นานยังครับผม
ครับ อันนี้เป็นผู้แต่งคือหนุ่มภูพานครับ
อ๋อหนุ่มภูพาน
ธนาวุฒิทองนาคครับ
อือหือ
แต่งให้ผมแต่เพลงที่แต่งเองมีอีกเพลงหนึ่งแต่เพลงนี้รุนแรงหน่อย
แต่ง
ก็เดี๋ยวสุดท้ายก็ได้ส่งท้าย
อ่าส่งท้ายเหรอแล้วก็
เพลงนี้เลย
ก่อนจะส่งท้ายเนี่ยอยากจะอ่าฝากช่องที่ติดต่อได้ที่แฟนคลับหรือท่านผู้ชมอยากจะติดต่อ
อ๋อ ครับ
ได้ทางไหนบ้างช่องทางไหนบ้างนะ
โซเชียลทุกช่องทางเลยครับ Facebook YouTube TikTok หรือว่า ไอ จี หรือว่าเป็นได้ทุกช่องทางครับที่เป็นโลกโซเชียลพิมพ์เข้าไปว่าตระกูลอุทกภาษาไทยก็จะเจอครับ แต่ถ้าเอาชื่อเต็มๆทางทางการก็คือตระกูลอุทก Official ครับ
อืมแต่
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ครับ
เออเดี๋ยวจะ
ในเฟซก็เป็นตระกูลอุทกภาษาอังกฤษ
เราจะขึ้นซับไตเติลด้านล่างให้
โอเคครับ
อ่า T R
A
A
K
T อ่าอ่า
K
K
O O N ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ U T O G
ครับผมนี่ก็ติดตามได้นะครับผม แล้วเห็นว่าจะมี featuring เร็วๆนี้กับทางคุณมองเชานี่จะเป็นไปได้ไหม
อ๋อ ครับเป็นเป็นไปได้ครับ พอดีช่วงนี้ผมว่าง
<laughs> แนวไหนแนวไหนนะเดี๋ยวจะคุยกันต่อ
อันนี้เดี๋ยวต้องคุยกับพี่ชาวอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเราเราเจอกันบ่อยมากครับ
อืม
แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันในด้านดนตรีสักที
อ๋อฮะ อืม เร็วๆนี้
ครับ
ได้เจอแน่นอน
ครับ
นะครับผมขอบคุณมากที่ อ่าได้มาให้สัมภาษณ์วันนี้เออลืมถามนิดนึงเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยไม่ได้ถามเลย
อ๋อ
อืม
ทะเบียนบ้านผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับเพราะว่าพ่อแม่ทำงานอยู่ที่บุรีรัมย์
อ๋อ
เลยได้เกิดโตอยู่ที่นี่ทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่ที่ที่บ้านร้านมองเชาเนี่ยนะ
ไม่ไม่ <laughs> ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อที่จังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับผมก็เติบโตที่บุรีรัมย์
ครับ ครับ
ก็เหมือนคนเด็กหนุ่มบุรีรัมย์คนหนึ่งโอ้สุดยอดทีเดียว
ครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่บุรีรัมย์ประมาณนั้น
อือฮึตอนนี้ก็ยังพักอยู่บุรีรัมย์
<laughs> ครับกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ อยากจะให้ส่งท้ายเพลงนี้
ได้ครับ
สักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ครับผม
ชื่อเพลงรวยจนเท่ากับคนครับยังไม่ได้ทำเป็น mastering เหมือนกันลองฟังแต่งเองครับ
แต่งเอง แต่งเองร้องเองเล่นเองนะครับลองฟังดูครับท่านผู้ชม
ครับ
เช้าก็ตื่นสายก็ตื่นตื่นตื่นนอนได้แล้วนะ คนก็ตื่นหมาก็ตื่นไก่ยังต้องตื่นขึ้นมา ออกดินรนหากิน อืม โบราณเขากล่าวไว้ว่าอย่าได้นอนตื่นสาย อย่าได้นายทำกินคนบางคนเขาเหยียดหยามเขาดูหมิ่นคนจน จนก็ไม่หนักหัวใครเราไม่มีเงินเป็นหมื่นแสนแต่เราอยู่แบบมีกิน ถึงสิ้นชีพชีวาวาย
โยโย
จะรวยก็คนจนก็คือคนจนก็คนรวยก็คนมีก็คนไม่มีก็คือคน บ้านไม่มีรถไม่มีอย่าตีราคาว่านี่ไม่ใช่คน คนบางคนรวยเป็นเศรษฐีน้ำใจไม่มีเท่าคนจน คนจน คนรวยก็คือคนจนก็คนรวยก็คนมีก็คนไม่มีก็คือคน บ้านไม่มีรถไม่มีอย่าตีราคาว่านี่ไม่ใช่คน คนบางคนรวยเป็นเศรษฐีน้ำใจไม่มีเท่าคนจน คนจน คนรวยก็คือคน ประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับโอ้โหครับผม
ครับ
ก็วันนี้ได้อ่ามา เจอตัวจริงเสียงจริงก็ขอให้น้องต่อจงอ่าเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีอ่าแฟนคลับมากมายมีงานเข้ามากมายต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ